สวัสดีค่ะ วันนี้มาส่งพันธุ์ปลานะคะ มาส่งพันธุ์ปลาให้พี่แอลกับพี่แอนนะคะ
เยอะเลย
นี่ค่ะเยอะเลยนะคะ
นะลง
หลายหมื่นตัวนะคะ
หลายหมื่นตัว
กับอีพ่อ อีพ่อเป็นคนลงเฮ็ดกับช่างเป็นปะคะ
เขาขึ้นยาน้ำด้วยนี่
หนาวบ่พ่อ เอาหัวอาหารน้ำหนีแม่นหมดเลยนี่ หัวอาหารกับแม่น
โอ้แบบนี้อุ้ยมันโซ่เอียดมากเลยนะ
โอ้ยบักปุยคักๆ
มันสูงมากผม
เอาใส่ไงมาให้กะว่าอีกกะจมอีกเอาเงือดคน จมไม่เฮาได้อเด้ออีพ่อน่ะ สิไล่ลงน้ำอีกจักรอบอยู่นี่
มาบ่มันอุ้ยหรอห้วย
ใหญ่ขึ้นมาว่าแม่นตั้งใด ฮ้อนแดดกับบ่วันนะคะ จูงสร้างมาพร้อมมื้อนี้ จูงช้างมาด้วยนะพี่
ยอดเลย
<laughs> ทองหน้ากะคักนะคะมันพ่อใหญ่เลี้ยงงัวบ่คะโอ้ควายบ่คะ
เอาคนมันไปเนี่ยพักมันบ่เนี่ย
บ่พักเอาลงเลย
ฮะ
เอาลงรถ
ว่าให้พักจังหน่อยนะ
โอ้ย ป่าบ้านนี่ป่าแข็งแรง
น่าก็มาด้านผมประมงดิ
แม่นค่ะ
นิ่นตัวนี้
บักนินใหญ่
ว่า30ตัวบ่ล่ะผม
โอ้ยบอกไปเรื่อยๆ
คนมากัน
<laughs> นี่นะคะ กองนี้ก็ประมาณหลายหมื่นตัวนะคะ
อืมครับ
พี่แอลเอามาส่งเราเด้อ
3,000เนาะ พันกับ3,000นั่นเลย
<laughs>
ตั้งปลา3,000หลายหมื่นตัวพัน
โอ้ยหลายหมื่นตัวเนาะ
ไปไปเอาลงไปลงเอาไปลง
ตั้งอย่างละพัน
เอาไปลงน้ำเลยค่ะ
ลงน้ำเลย
ลงน้ำเลยไปปล่อยเลยบอสไปไหมลูก
สมกันเลยบ่
ไปลงไปช่วยป้าเอาเร็วให้เสร็จ
สมกันเลยบ่ สมกันเลยบ่
สมจังได
เปลี่ยนเส้นกันเลยยัง
ว่าเรียกใส่กระรถสัน
ไปมันถึงปลาดุกมัน สิเส้ปลาดุกก็สั่งได้ก็เส้ไปคือกันมันล่ะ
เฮ็ดซ้ำกันเบิดเลยเห็นปะ
เออ
โอ้สุดยอดไปไปลูก
เพราะมัน สั่งมาต่อกัน
เอาถุงนึงกับมาไปญี่ปุ่น นี่นะคะ ท่านใดต้องการนะคะท่านใดอยากได้เอาไปเลี้ยงนะคะ กระชังก็ทำง่าย ๆ แบบนี้ค่ะ เหมือนของพี่แอนะคะ เฮ็ดง่ายๆอีผ่อนพ่อลองเฮ็ด อันนี้ก็ขอกกบเพิ่น สำหรับท่านใดที่ทำโคกหนองนาใหม่ๆนะคะ อยากเลี้ยงปลาก็สั่งที่ละเลียได้นะคะ